เป็นเหมือนตัวช่วยที่เอาไว้ฝึกพัฒนาการ เป็นพื้นที่ปลอดภัยรองรับการกระแทกได้ดี ขนาดว่าไข่ไก่สดตกไม่แตกทำไมมันต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับแนนอีกครั้งนะคะใน EP 2 ของเรานะคะ The Little Talk ค่ะ เรามีแบรนด์สุดพิเศษนะคะ แบรนด์ HOYO นั่นเองนะคะ คอกกั้นเด็กนะคะ ที่ตอนนี้ปังแล้วก็ดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ สุดพิเศษนะคะ
ค่ะ
คุณก้อยค่ะ ยังไงเดี๋ยวให้คุณก้อยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ ก้อยนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าแม่ HOYO ก็ได้ค่ะ ก้อยเป็นผู้ผลิตคอกกั้นเด็ก HOYO เนาะ ตอนแรกที่เราทำเนี่ยตั้งใจทำเพื่อให้ลูกของเราใช้ของที่ดีที่สุดตรงตามที่เราต้องการ ซึ่งเราก็ตั้งใจทำขึ้นมาปีนี้ก็เข้าปีที่ 6 แล้ว เติบโตมาเรื่อยๆ ด้วยคำบอกเล่าของคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้จริง วัตถุดิบทุกอย่างที่เราใช้ค่อนข้างพรีเมียมเลย แล้วลูกค้าพอได้ใช้ได้ลองก็ชอบแล้วก็บอกต่อ
อันนี้ก็จริงนะคะ เพราะว่าตัวแนนเองก็คือเป็นลูกค้า
ค่ะ
HOYO ด้วย ก็มีลูกแล้วก็แบบได้ใช้ เอาจริงๆวันแรกรู้เลยว่าฉันจะซื้อคอกกั้นแล้วเนี่ย
อือหือ
ก็นึกถึงแบบตึ้ง HOYO เดินไปเลยแล้วก็ไปเจอคุณก้อย <laughs> ที่บูธอีกด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ
อ่า ค่ะ อ่า
คืออยากให้คุณก้อยให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เล่าให้ฟังนิดนึงถึงความจำเป็นทำไมเราถึงจะแบบต้องมีคอกกั้นในบ้านของเรา
ถ้าถามว่าคอกจำเป็นไหม มันอาจจะไม่ได้โหเป็นสิ่งที่จำเป็น 100% ก้อยว่าขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละบ้านมากกว่าว่ามีคนช่วยเลี้ยงไหมหรืออะไรยังไง แต่ถ้ามีมันก็จะช่วยเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกแทนที่เราจะเอาลูกวางกับพื้นหรือไปวางบนเตียงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมีคนคอยเฝ้า บางทีเด็กอาจจะพลิกตกลงมาบาดเจ็บ แต่ถ้ามีคอกกั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้น้องได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ฝึกพัฒนาการได้ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยคอกกั้นเดี๋ยวเรารอเด็กเดินได้หรือแบบเด็กเคลื่อนไหวเราค่อยมาล้อมคอกเขาสำหรับ HOYO เราไม่ได้มองว่าคอกกั้นจะต้องเป็นที่ขังเด็ก เรามองว่าคอกกั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้น้องตั้งแต่แรกเกิดเด็กเริ่มเดือนขึ้นไปเขาก็จะฝึกชันคอ การที่เขาฝึกชันคอทำให้คอแข็งแล้วเขาจะฝึกชันคอเนี่ยถ้าเขาไปอยู่บนเตียงที่นุ่มไปก็ไม่มีแรงพอที่จะยกคอขึ้นมาได้เนาะ
ใช่ใช่
หรือถ้าเขาไปอยู่บนพื้นที่มันแข็งไปเขาก็เจ็บอ่ะเขาก็ชันคอขึ้นมาไม่ได้ ซึ่งตัวนี้เราตั้งใจดีไซน์ให้มันมีความนุ่มที่มันพอดีที่ทำให้เด็กรู้สึกสบายในการที่จะฝึกพัฒนาการเขาขึ้นมาได้ เริ่มตั้งแต่ชันคอ แล้วถัดไปก็ฝึก tummy time ฝึกนั่งฝึกเกาะยืนเกาะเดิน ถือบอกว่ามันเป็นเหมือนตัวช่วยที่เอาไว้ฝึกพัฒนาการ เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้เขาได้มีพื้นที่ที่ฝึกพัฒนาการมากกว่า
แต่อันนี้จริงเลยนะ มันเหมือนกับมันคือพื้นที่ปลอดภัย เรารู้สึกว่าเราไว้ใจที่เราวางลูกของเราไว้ตรงนี้ แต่ครั้งที่บางทีคนเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งพี่เลี้ยงบางทีเขาก็ไม่ได้โฟกัสตลอดเวลา ตรงเนี้ยคือพื้นที่ที่โอเคที่สุดหันไปแล้วเขายังอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ใช่ใช่ค่ะ
ดีกว่าไม่มีคอกกั้นเลยลูกเราจะแบบ
เขาอาจจะกลิ้งไปไหนเนาะ
กิ้งไปไหนไหมหรือจะคลานไปไหนไหมเกาะอะไรไหมอะไรถ้าแนนจะมองนะสำหรับแนนแนนมองว่ามันจริงมันคือของจำเป็นนะบางทีมันช่วยทำให้ลูกเราปลอดภัยได้ด้วยเช่นเดียวกันคำถามถัดมานะคะต้องยอมรับแล้วเนาะว่าในท้องตลาดตอนมันมีคอกกั้นหลายแบรนด์มากเลยที่เกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยเนาะแต่แนนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วทำไมคุณแม่ถึงจะต้องเลือกคอกกั้น
ใช่ ค่ะ
HOYO อะไรที่ทำให้ HOYO เนี่ยแตกต่างจากคน
ก้อยว่าอย่างแรกๆเลยที่ทำไมคุณพ่อแม่มาเลือก HOYO เรื่องวัสดุที่มันแตกต่างวัสดุคือด้วยความที่เป็นของชิ้นใหญ่อะก่อนที่จะซื้อลูกค้าแน่นอนต้องมาสัมผัสมาลองนั่งเหมือนอย่างเราลองนั่งลองนอนดูว่าเฮ้ยเราอยู่ในนี้เป็นยังไงลูกรู้สึกยังไง
อืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเราการันตีในเรื่องวัสดุค่ะว่าของเราพรีเมียมจริงๆตั้งแต่ผ้าหนังของเราเนี่ยก็คือถ้าจับเนี่ยคุณแนนใช้เองนะน่าจะทราบคือมันจะมีความลื่นคือตามปกติ
ใช่
หนัง
feel good ค่ะ feel good อยู่
ใช่ตามปกติหนังเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวหนืดอยู่แล้วไม่สบายตัวซึ่งแน่นอนว่าเด็กนะถ้าเราเอาเขาไม่วางในที่ไม่สบายตัวเขาอาจร้องไห้หรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยส่วนภายนอกที่
อือฮึอ่ะ อือฮึ อืม อืม
cover เลยก็คือตัวหนังต้องนำเข้าจากเกาหลีสเปคเนี้ยในไทยผลิตไม่ได้ นอนแล้วสบายตัวไม่เหนียวไม่ร้อนไม่เหนอะกัดเลียได้ไม่เป็นอันตรายปลอดสารเคมีอันตรายมากกว่า
อืม
30 ชนิดถัดมาก็จะเป็นตัวโฟมที่เราใช้เนี่ยจะรองรับการกระแทกได้ดีขนาดว่าไข่ไก่สดตกไม่แตกทำไมมันต้องปลอดภัยขนาดนั้นเพราะเด็กเวลาเขาอยู่ในเนี้ยเวลาที่เขาฝึกยืนฝึกเดินอะไรเงี้ยมันจะมี
อืม
moment ที่เขาล้มหัวกระแทกไม่ต้องยืนก็ได้ค่ะขนาดแค่นั่งหรือ
อืม
moment ที่ชันคอเนี่ยใช่ไหมเขาจะมีจังหวะที่หัวเขาตึ้งลงไป
ใช่ใช่ ปึ้งลงไปอย่างงี้อา
ซึ่งสมองเด็กยังบอบบางมากเพราะฉะนั้นถ้าเรากล้าการันตีว่าไข่ไก่สดยังไม่แตกเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไรกับสมองเด็กเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วถัดมาเรื่องพวกวัสดุเชื่อมต่อต่างๆเราก็มีมาตรฐานสากลรองรับทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกรวมมาเลยก็คือวัสดุที่เราใช้ทุกอย่างเนี่ยเราการันตีว่าคุณภาพสูงสุดจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราแตกต่างแล้วข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันนะคะคอกกั้นเด็กมันเป็นของชิ้นใหญ่ในบ้านพอถึงวันนึงเราต้องยอมรับว่าเด็กไม่ยอมอยู่ในคอกแล้วพอไม่ยอมอยู่ในคอกแล้วเราจะทำยังไงตัวนี้เราสามารถปรับฟังก์ชันได้ค่อนข้างหลากหลายเลยเราพูดตั้งแต่แรกเกิดเราใช้เป็นเตียงเด็กได้พอถัดมาล้อมคอกพอน้องไม่ยอมอยู่ในคอกเราปูเป็น
อืม อือฮึ อืม
playmat หรือสามารถทำเป็นเตียงนอนให้น้องได้หรือปรับไปเป็นของเล่นก็ยังได้ลูกค้าเนี่ยเริ่มหันมามองมากขึ้นว่าพอเราลงทุนไปก้อนนึงเราสามารถใช้ได้ในระยะยาวเลยแล้วก็เรื่องของเราเนี่ยเป็นโรงงานผลิตมาตรฐานสากลเรามีตัวทั้งก่อนการขายและหลังการขายที่ลูกค้าสามารถไว้ใจได้ว่าใช้ไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยสามารถส่งซ่อมมีการดูแลตลอดการใช้งาน
อืม อืม อยากให้คุณก้อยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุของตัวหนังของ HOYO เนี่ยมีแบบไหนให้เลือกบ้าง
หนังของเรามี 2 ประเภทเนาะเป็นหนังแบบ signature กับพรีเมียมซึ่งทั้ง
อืม
2 ประเภทนี้ก็จะปลอดสารเคมีอันตรายมากกว่า 30 ชนิดเหมือนกันนำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันแต่ตัวพรีเมียมเราจะมี
อือฮึ
add-on ขึ้นมาคือเราจะมีสารฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ใส่ลงในกระบวนการผลิตไม่ใช่แค่มาเคลือบนะคะเราใส่ไปตั้งแต่ตอนที่เราทอผ้าหนังขึ้นมาเนี่ยทอผ้า
อืม คืออยู่ใน นั้นเลยตั้งแต่ตอนทอ
ใช่อยู่ในเส้นด้ายตั้งแต่ทอขึ้นมาแล้วมีการชุบสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วพอเราผลิตขึ้นมาเราก็
อือฮึ อืม
coat ทับอีกชั้นหนึ่งทำให้แบคทีเรีย2ชนิดนะคะที่เขาทดสอบในระดับสากลเนาะ
อือฮึ
E. coli Streptococcus ตกลงไปแล้วมันก็จะหายไปเองใน
อืม
24 ชั่วโมง มาเลยเหมือนเป็นการเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นแต่ทั้ง 2ตัวเนี่ย
อืม อืม
hand feeling ก็จะเหมือนกันก็จะอย่างเงี้ยค่ะเนียนนุ่มลื่น
อืม
ต้องเน้นให้มาสัมผัสมาที่ร้าน Little Store ก็ได้นะมาลองจับมาลองสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไงที่แบบคุณแนนว่า
อืมอืมอืม อืม
feel good เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็สีสันเดี๋ยวเราโชว์เลยก็ได้เนาะสีสันที่เรามีก็จะมีแบบ5สี
ได้ได้ค่ะสี
เนี่ยค่ะสีค่อนข้างแบบ neutral ก็คือเข้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของบ้านได้เลยโดยวางไว้ชิ้นใหญ่ก็ไม่เคอะเขินพอถึงแบบลูกโตแล้วอ่ะเราอาจจะปรับเป็นโซฟาคือเขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นของที่แบบโหเด็กมากๆแล้วต้องแบบยกทิ้งออกไปเวลาที่ลูกโตเราสามารถวางเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งได้เลย
อืม อืม อืมอืม อืม เรื่องของโทนสีของ HOYO
อ่า
สวยจริงๆเวลาวางไว้ที่บ้านแล้วมันจะดูกลืนไปกับบ้านมันจะไม่ใช่สีแบบชมพูแสดขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบเข้ามาโอ้โหยังเด่นเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันจะทำให้บ้านเราดูเนาะแม้กระทั่งในวันที่เรามีลูกแล้วบ้านเราก็ยังดูแบบคุมโทน่ได้อยู่นะคะ
<chuckles> อ่า อ่า อ่าใช่ ใช ใช่เรายังคุมโทนได้เพราะว่าด้วยของเด็กเนาะสีสันมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วสำหรับก้อยนะก้อยไม่ได้มองว่าโอ้เราต้องแบบเด็กชอบสีสันเราต้องใส่สีไปตามของชิ้นใหญ่เพราะของชิ้นเล็กของเขาก็มีสีอยู่แล้วใช่ใช่
อ่า อืม ก็สีเยอะอยู่แล้วเออ <laughs> จริงๆแล้วแนนถ้าให้แนนมองนะจริงๆคอกกั้น HOYO มันก็คือมันใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะ
คือใช้ตั้งแต่แรกเกิดแบบที่คุณแนนบอกจริงเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
อืม อืม
ตอนที่น้องแรกเกิดเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนี้
อืม
เราปรับเป็นไซส์เล็กๆเมตรคูณเมตรเพื่อให้เป็นเหมือน
อืม
baby cot ของเขาได้เลยแล้วพอสัก3เดือนพอน้องเริ่มจะแบบพลิกคว่ำหรือม้วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราอาจจะขยายพื้นที่อาจจะใช้แค่ครึ่งเดียวก็ได้เพื่อที่ให้มี
อืม
space ได้เหมือนออกกำลังกายอ่ะค่ะ
พลิกไปพลิกมาอ่าฮะ
เพิ่มขึ้นแล้วพอจังหวะที่หลังจากที่เขาเริ่มพลิกคว่ำนะเขาอาจจะเริ่มฝึกนั่ง
อืม อืม
ก็ฝึกเรายังใช้พื้นที่เท่าเดิมได้เราก็ให้เขานั่งไปแล้วพอเขาเริ่มเกาะยืน
อืม อืม
ส่วนใหญ่เฉลี่ยลูกค้าที่ใช้ HOYO อะค่ะสัก 5-6 เดือนก็จะเริ่มเกาะกันแล้ว
อืม อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บพอเขาเริ่มเกาะยืนเขาก็จะเกาะเดินต่อไปพอจังหวะเกาะเดินเนี่ยแหละเราจะแนะนำให้ล้อมให้เป็นพื้นที่ประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ให้มีพื้นที่ให้เขาฝึกเดินเขาก็จะเกาะขอบเดินไปรอบๆแล้วพอเขาเดินได้เดินแข็งอะค่ะส่วนใหญ่จะสักประมาณ11เดือนขึ้นไปเขาจะเริ่มเดินได้ละเดินได้ด้วยตัวเองเขาก็จะไม่ยอมให้เราล้อมคอกแล้วเนาะ
อืม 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 อืมใช่อีกคำถามนึงคุณก้อยอันนี้เนี่ยสงสัยเหมือนกันเนาะคืออย่างลักษณะข้อกั้นแบบนี้ค่ะที่มันโยกได้แบบเนี้ยมันมีแบบ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
concern อะไรไหมหรือมันมีประโยชน์อะไรไหมแล้วก็รวมไปถึงอย่างตัวแนนเองเงี้ยเรานั่งเล่นเนาะเราก็แบบอยากจะแบบว่านั่งพิงคุยกับลูกเงี้ย
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
ผู้ใหญ่เนี่ยพิงอย่างนี้เต็มที่เลยได้ไหมเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยไอ้ความยืดหยุ่นเนี่ย
อือหือ
ต้องบอกว่าเราตั้งใจเลยนะตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนแต่เราเข้าใจเนาะเป็นสิ่งที่พ่อแม่มือใหม่เนี่ยจะแบบโอ้ไหวไหมเนี่ยเดินมาโอ้โยกอย่างนี้ลูกฉันจะเอาอยู่ไหมต้องบอกว่าเราตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร
อืม อืม อ่าอ่า
เพราะว่าเด็กอะค่ะเวลาเดินเวลาเขาฝึกเดินเขาจะมีจังหวะที่ล้มลงต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ได้ล้มลงพื้นคอกอย่างเดียวมันจะมีจังหวะที่เขาล้มชนผนัง
อันนี้ด้วยอืม
ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือน buffer ที่ทำให้ล้มปึ้ง
แล้วมันยังแบบ
ให้ยืดหยุ่นน่ะ
อ่าใช่อือฮึ
เปรียบเทียบกันนะคะฝั่งนู้นน่ะชนผนังที่มันแข็งกับฝั่งเนี้ยที่มันยืดหยุ่น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก้อยกล้าการันตีเลยว่าเด็กที่ล้มชนฝั่งนู้นน่ะจะมีความมึนงงมากกว่าการชนฝั่งนี้เพราะตัวนี้มันเหมือนพอชนไปปุ๊บมันจะมีแรง
อ่าฮะ
เหมือนแรงซับอะค่ะ
ยังไงอ่าฮะอือฮึ
ใช่ทำให้น้องเขาเจ็บน้อยลงพอเขาเจ็บน้อยลงเขาก็จะไม่กลัว
อืม
คือจะพูดว่าไม่เจ็บเลยก็ได้นะไอเดียเนี้ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วเราก็ตั้งใจถ่ายทอดแล้วลูกค้าก็จะ
อือฮึ
feedback กลับมาให้เราฟังว่าเฮ้ยมันจริงๆด้วยนะแบบ
อืม อืม
ลูกเขาชนปึ้งลุกขึ้นมายืนต่อได้เดินต่อได้เลยโดยที่แบบไม่ร้องเลยซึ่งเขาตกใจมากว่าเกิดขึ้นได้ยังไงพอล้มลงไปชนแบบแรงๆอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าช่วยการันตีมา
อืม
แล้วกลับมาค่ะเฮ้ยแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่หลุดไม่ขาด
อืม
ก้อยกล้าบอกเลยว่าซิป1คู่ของเราเนี่ยที่ใช้ในแต่ละรอยต่อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รับน้ำหนักได้ถึง 90-100 กิโลกรัมต่อ1คู่ การที่ถ้าประกอบซิปถูกต้องอะเนาะซิปเนี่ยมันเหมือนซิปแจ็คเก็ตถ้าเราเข้าซิปกันถูกมันก็จะล็อกลงเขี้ยวของมันรับได้
อืม
90-100 ต่อคู่เลยเรามีการส่ง
อืม
test แรงดึงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่จะฉีกขาดอย่างเราพิงอย่างเงี้ยไม่ขาดแน่นอน
อืม อืม
แต่มันจะมีความยืดหยุ่นเพราะว่าเราไม่ได้มีโครงไม้โครงเหล็กข้างในเพราะเราตั้งใจทำให้มันน้ำหนักเบาแล้วปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้
อืม
อย่างเงี้ยก็คือพิงได้เลยไม่ขาดแน่นอนแต่อย่างที่บอกเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยเข้าใจเลยเพราะเป็นประเด็นที่พ่อแม่เนี่ยเดินมาปุ๊บเขย่าอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แนนเชื่อว่าโดยเฉพาะพ่อแม่มือใหม่แม้กระทั่งตัวแนนเองวันแรกที่แบบอ่ะโอเค HOYO ละแต่แนนมาจับครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันโอเคไหมเนาะแต่หลังจากที่ได้ฟังคุณก้อยอธิบายแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นประโยชน์แล้วมันก็ดีจริงๆมาที่เรื่องของความสูงนิดนึงนะคะเกี่ยวกับความสูงของตัวคอกกั้น
ค่ะ อือหืออือหือ อือหือ ค่ะ ค่ะ อือหือ
ทำไมถึงต้อง50เซน
ค่ะ ก็ต้องกลับมาตั้งแต่แรกที่ก้อยพูดว่าก้อยไม่ได้ตั้งใจออกแบบให้คอกกั้นเป็นที่ขังเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องการว่าโอ้ยิ่งสูงจะต้องแบบใช้ได้นานเด็กจะไม่ปีนออกลาเราไม่ได้ต้องการอันนั้นเลยถ้าเห็นนะเราไม่เคยพูดเลยว่าคอกกั้นเราปีนออกไม่ได้
อืม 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 อืม
เราจะพูดเสมอว่าถึงวัยหนึ่งเด็กต้องออกอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องทำใจในส่วนนี้คือเราไม่ได้สนับสนุนว่าเด็กจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่แบบโอ้นุ่มนิ่มตลอดเวลาเพราะถึงวัยหนึ่งเขาต้องเรียนรู้
อืม อืม อืมอืม อืม
พอถึงวัยนั้นปุ๊บเรายินดีที่จะให้เขาเรียนรู้โดยที่เปิดให้เขาออกไปเรียนรู้ข้างนอก
อืม
แต่เนี่ยคือบ้านหลังแรกของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทริคที่ทำก็คือเอาของเล่นมาวางหรืออะไรเขาก็จะกลับมาแล้วกลับมาทำไมต้องความสูงเท่านี้ก่อนที่เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์เราทำ
อืม
research มาเป็นปีเลยนะคะทดลองกับเด็กทุกช่วงอายุเพื่อที่เราจะดูว่าเฮ้ยจริงๆถ้าความสูงเท่านี้เด็กอายุเท่าไหร่เกาะยืนได้
อืม อืม
ของเราเนี่ยจากตอนแรกที่เราตั้งใจเด็กประมาณ6เดือนจะเริ่มเกาะยืนได้พอด้วยความสูงเขาจะสามารถ
เกาะได้อืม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 
คว้าแล้วก็เหนี่ยวตัวขึ้นมาได้ ซึ่งตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่จากทางแบรนด์บอกอย่างเดียวตอนเนี้ยลูกค้าที่ใช้ HOYO ทุกคนก็ feedback มาแบบ
อืม
5 เดือน 6 เดือนเริ่มเกาะขึ้นมาแล้วเพราะมันเป็นความสูงที่เหมาะสม
อืม อืม
มือเขาอาจจะเกาะตรงนี้ได้
อืม
ถ้าสมมติสูงกว่านี้อีกสัก10 เซนจริงๆก็มี HOYO มีตัวสูง60นะคะแต่เราจะไม่ได้เชียร์ขายลูกค้าที่แบบใช้มาตั้งแต่เด็ก
อืมอืม
อันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่แบบเด็กโตมาแล้ว8
อ๋อ
เดือน 9 เดือน
มาซื้อที่หลัง
มาซื้อที่หลังอันนั้นมันก็จะไม่ได้มี
อืม
concern เรื่องความสูงว่าน้องจะเกาะไม่ถึงแล้วหรือเป็นแบบเด็กโซนยุโรปที่เขาจะสัดส่วนสูงกว่าเด็กไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
คือเราตั้งใจดีไซน์มาเพื่อส่งเสริมให้เขามีพื้นที่ปลอดภัยในการฝึกพัฒนาการให้เหมาะกับช่วงวัยของเขา
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆมาถึงที่คำถามสุดท้ายแล้วนะคะก็อยากให้คุณก้อยแนะนำคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะคะสำหรับวิธีการดูแลรักษาคอกกั้น HOYO
อ่า ค่ะ อืมค่ะก็จริงๆง่ายมากเลยผ้าชุบน้ำเช็ดได้ทุกวันเลยค่ะน้ำเปล่าเนี่ยผ้าชุบน้ำบิดหมาดจะลงแอลกอฮอล์ก็ได้ไม่ได้มีผลกับหนังอะไรแต่ว่าหรือถ้าเรารู้สึกสกปรกก็น้ำสบู่ที่น้องอาบน้ำเนี่ย
อืม
เช็ดแล้วก็ชุบน้ำตามได้เลย
แล้วอย่างถ้าพวกแบบปากกงปากกาสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ถ้าปากกาเนี่ยที่เราเคยเจอเนาะถ้า marker
อืม
กับลูกลื่นเนี่ยอาจจะออกยากหน่อยอาจจะใช้เวลาในการทำความสะอาดแต่ถ้านอกนั้นพวกสีเมจิกสีอะไรเงี้ยถ้าโดนปุ๊บเราลบก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืมโอเคค่ะก็อยากให้คุณก้อยเผื่ออยากจะฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อคอกกั้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่า ก็จริงๆด้วยความเป็นของชิ้นใหญ่อะเนาะเราอยากให้อย่างแรกเลยอยากให้มาลองสัมผัสอยากให้มาลองคือไม่ใช่การแบบโอ้จับจับจับอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันต่างหรือไม่ต่างใช้เวลากับมันคือมาลองนั่งลองนอนเด็กเขาพูดไม่ได้แต่เราอาจจะเป็นคนเลือกให้น้องเนาะเราลองมานอนเอนหลังดูว่ามันสบายไหมมันแบบมันแข็งเกินไปหรือเปล่าหรือนุ่มเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบผิวสัมผัสของสินค้าเป็นยังไงน้องอยู่ในนี้แล้วจะสบายตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวขอตรงเรื่องนุ่มนิดนึงหลายคนก็จะแบบกังวลว่า
อืม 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 อืม
เฮ้ยมันจะนิ่มไปไหมนู่นนี่ซึ่ง
อืม
บางคนจะใช้การบีบ
อืม
หรือการใช้เท้ามาเหยียบอย่างเงี้ยซึ่งเราจะบอกว่า เราไม่สามารถเอาน้ำหนักผู้ใหญ่มาเป็นเกณฑ์
อืม
ในการเลือกคอกได้เพราะน้ำหนักผู้ใหญ่เรายืนเนี่ยมันถ่ายไปในจุดเดียวเนาะ
อืม
แน่นอนมันอาจจะทำให้มันแบบนิ่มลงไป
บุ๋มลงไป
ใช่แต่เนี่ยอย่างเรานั่งกันอยู่คุณแนนรู้สึกว่ามันมีความยุบความยวบไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วอย่างที่ลูกคุณแนนเดินอย่างที่ลูกคุณแนนเดินอ่ะมีความรู้สึกไหมว่าแบบเอ้ยน้องเขาจะ
<laughs> ไม่เลยค่ะอ่าฮะ อืม มันแบบอย่างนี้
จมไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เลยค่ะ
ใช่เพราะว่าน้ำหนักเด็กเขาจะน้อยมากซึ่งแบบอย่างที่บอกค่ะอยากให้มาลองอยากให้มาสัมผัสดูจริงๆว่า
อืม
product มันเป็นยังไง
อืม
หรือไม่ถ้าแบบไม่ได้มีโอกาสมาดูก็อาจจะแบบลองดูรีวิวจากผู้ใช้จริงดูก็ได้เพื่อเป็นการตัดสินใจหรือดูข้อมูลต่างๆหรือว่าถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยค่ะ
อืม อืมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณก้อยมากๆเลยนะคะสำหรับเวลาแล้วก็ที่แบบว่ามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาสัมผัสได้มาลองนั่งได้มาประสบการณ์เต็มๆแบบนี้นะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะที่โชว์รูมของเรานะคะที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
The Little Store นะคะเอกมัยซอย4นะคะก็มีสีต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เลือกที่ตรงนี้ได้เลยก็สามารถสั่งออเดอร์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวแนนกับคุณก้อยขอลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ